โปรดอ่านคำเตือนและใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบเรานะครับผมโฟร์ฟัน
อะไรเนี่ยคุณมอส
สารานุกรมเป็นสัตว์ประหลาดไงคุณแจ๊ด เมื่อไหร่มึงจะจำได้เสียงคอจะแตกอยู่แล้วคุณแจ๊ด
คือมันเป็นเอกลักษณ์รายการนี้คุณมอส
อ๋อ
เออาร์มึงจะฟาดตลอดเลย
คว้าอะไรแล้วก็หวดเลย
โอเคฮะ
วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานวันนี้จะเป็นสัตว์ประหลาดที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยแล้วขอกันมาเยอะมากเลยคุณมอส
ขอมาเป็นล้านกว่าคนเลย
คอมเมนต์มีร้อยมึงเป็นล้านหาเหวอะไร
กลับมากับสัตว์ประหลาดเกี่ยวกับวงการวิทยาศาสตร์สัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่ใช่ใครอื่นใคร
โอ้ เขาก็คือ
ดาด้านั่นเองเปิดเรื่องมาเลยเนี่ยเกิดคดีปริศนาคุณแจ๊ดรถบัสเนี่ยหายจากสถานที่ตรงนั้นแบบไร้ร่องรอย
พอไปสถานที่ตรงนั้นเนี่ยหายตลอดเลยว่ะจนไปถึงหูหน่วยวิทยา
มันชอนชัยเข้าไปในหูของหน่วยวิทยาในศิลบั้มยันนิวเคลียสเลย
โอเค
แล้วหน่วยวิทยาเนี่ยก็เลยส่งหัวหน้ามุรามาสึกับอีเดมาอีเดเสือกหลับว่ะรถมานะว้าวแล้วก็เฮ้ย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 
ไม่ใช่ฝุ่นเยอะมากเลย
รถตกเหว
จบ EP นี้พาผมไปตรวจมะเร็ง
แล้วหัวหน้ามุรามาสึเนี่ยรอดจากเหตุการณ์ครั้งนั้น
และอีเดะคุณมอส
ตัดไปเลยแล้วก็มีเสียงแบบนี้ขึ้นมา
โอเค
แต่ว่าอยู่ดีก็มีไฟมา
ขยันสรรหามาเล่นนะมึงไง ปวดกระบาลแทนจริงเลย
แล้วก็เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับผม
กำลังเงียบเลยไปเยในป่า
หัวหน้ามุรามาสื่อเนี่ยนะโอ้โห
แล้วเขาเนี่ยก็ได้เจอกับศูนย์วิจัยนะคุณแจ๊ดมันไม่ธรรมดานะคุณแจ๊ด
โอ้โห
มันมีอะไรแปลกๆแล้วคนหน้ามาลามาสื่อเนี่ยเข้าไปไงเจอกับดาด้าว่ะเขาเลยวิ่งหนีไงตัดสลับภาพไปที่หน่วยวิทยาไฮยาศาสตร์เนี่ยอยู่เฉยไม่ได้แล้ว
ครับผม โอ้โห ครับผม ต้องไปช่วยแล้ว
เขาเลยแปลงร่างด้วยเบต้าคาปซูลแล้วเขาก็บินไป โอเคหลังจากนั้นดาด้าเขาไล่มาไงอูนั่งเวลามาสื่อเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วไง
มันโดนล้อไม่โดนแล้ว
มันก็เลยเอาไหล่ไปกระแทกไว้โอ๊ยแล้วดาด้าเนี่ยก็ตกลงพื้นไงแล้วดาด้าเนี่ยมันจับขาผู้หญิงไงหัวหน้าเวลามาสื่อเนี่ยจะเตะเดี๋ยวผมขอเตะคุณยาทีหนึ่ง
ครับผม ทำเสียงมึงจะมาเตะจริงทำไม
เอา โอเคเตะ
นะ
โอ๊ยดาด้าเนี่ยมันว้าไปอยู่ข้างบนไงหัวหน้าเวลามาสื่อก็ทำการสกัดไงเฮ้ย
อะไร มันล่วงมันต้องฟิวแบะแล้วหัวหน้ามูรามาสึเนี่ยก็ขึ้นมาได้แล้วบนดาดฟ้า
แต่ว่าก็เจอกับดาด้าแล้วพื้นจอแบบนี้นะ
ไอ้อุลตร้าแมนต้องมาแล้ว
เจอแล้วว่ะอีกนิดเดียวนะจะตกแล้วแล้วก็
มันคืออะไร
ตก
เพราะว่าคุณมอสไฮคนเดียว อุลตร้าแมนนี่มารับไว้แล้วก็เลยต้องปล่อยหัวหน้ามูรามาสึมา
ที่อุลตร้าแมนแล้ว ดาด้าเนี่ยคืออยู่เฉยไม่ได้แล้วเขาเลยยิงลำแสงใส่อุลตร้าแมนไป
หนูชอนชัยในท่อหรือเปล่าพอยิงปุ๊บเนี่ยอุลตร้าแมนหดเล็กลงไงดาด้าเนี่ยก็ต้องขยายใหญ่ขึ้นมา
แต่อุลตร้าแมนเนี่ยไม่ยอมแน่นอนก็เลยขยายร่างใหญ่ตามไง
ครับผม พอขยายร่างปุ๊บดาด้าหายว่ะ
มันอยู่ข้างหลังไงแล้วก็ถีบหน้าเข้าไป
เฮ้ย
ตีไม่โดนแล้วตีเฉียวแล้วมันเจ็บด้วยดาด้าไม่ยอมไงดาด้าก็เลยบินหนี
อุลตร้าแมนจะปล่อยให้หนีไม่ได้นะ
ไม่ได้แล้วก็เลยบินตามปล่อยลำแสงไปปีด
แล้วดาด้าก็ ผมว่าคุณมอสดูคนละม้วนกับผมนะ มันระเบิดตุ้มเนี่ยปิดฉากดาด้าในอุลตร้าแมนเพลนี้
เรามาดูลักษณะเฉพาะของดาด้ากันบ้างดีกว่าคุณแจ๊ด
ความสูงเนี่ยขนาด 1.9 เมตรยัน 40 เมตรเลย
โอ้ โอ้โห
น้ำหนักใน70 กิโลกรัมถึง 7,000 ตันเลยคุณมอส
มองอะไรตรงนู้น
ข้อมูลมันอยู่นู่นมันจะให้มองหาเหวอะไรล่ะ
โอเค
ดาวเกิดก็อยู่ที่ดาด้าแล้วก็มาบุกรุกที่โลกนั่นเองคุณมอสส่วนความสามารถของเขานะก็มีทั้งล่องหนแล้วก็มีปล่อยแสงบ้างแล้วก็มีอาวุธทำให้ขยายย่อส่วนบ้างอะไรอย่างนี้
อ๋อโดยลักษณะของดาด้าครับผมแจ๊คครับจะมีอยู่3ลักษณะ
ก็คือ
Type A
โอ้โห
Type B Type C เราจะขึ้นภาพใหญ่ๆบังหน้าคุณแจ๊คเอาไว้
โอเคฮะ
แล้วก็เหลือหน้าผมไว้
หน้าโสโครกและดาด้าเนี่ยก็ยังปรากฏตัวในซีรีส์อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนพาวเวอร์อุลตร้ากาแล็กซี่เดอะมูฟวี่อุลตร้าแมนเอ็กซ์อุลตร้าแมนจีดแล้วก็อุลตร้าแมนรูปนั่นเองคุณมอส
ก็ขอจบกันไปที่นี่ดีกว่าก็เป็นไงกันบ้างนะผมสำหรับสารานุกรมสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่าดาด้าที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงคุณเจษ
หลายคนก็อาจจะสนุกสนานแล้วก็มั่วซั่วกับ EP นี้พอสมควรเลยไม่รู้ว่าเราพูดอะไรกันมาวกวนไปมาแล้วเกิน
แต่เอฟเฟกต์ใช้ได้นะ
เอฟเฟกต์นี่มันพอตัวแน่นอนใครเนี่ยอยากจะสนับสนุนก็ติดต่อโฆษณามาได้
ตอนนี้กำลังว่างเลย
โอ้โหหิวเงินเหลือเกิน และถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วย
ครับผม
กด dislike กันไปถ้าเกิดไม่ชอบแล้วก็กดคอมเมนต์ด่าคุณมอสได้มันเช่นเคยเลยและอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราไปที่
เฟซบุ๊กแฟนเพจ 4 FUN Studio ของ เราเนี่ยนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบแล้วทำไมมึงถึงไม่ตอบเขา
ตอนนี้ผมกำลังจัดเตรียมข้อมูลกับการไลฟ์สดอยู่ทุกวันเสาร์แน่นอน
ก็วันนี้ประมาณเกือบเที่ยงคืนเราค่อยมาไลฟ์กัน
ถ่ายคลิปก็แจกลิงก์หนังโป๊ไป ใครอยากติดตามคุณแจ๊ดในอินสตาแกรมเนี่ยบอกมาได้เดี๋ยวถ้าเกิดมีคนอยากติดตามผมจะได้เปิดสาธารณะให้วันนี้ก็ไม่มีฝากละ
ขอตัวลาแต่วันนี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม
เย้ เย้ เย้
จบเพอะ